เจ็บแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก แบบนี้ลูกจะขาดออกซิเจนด้วยไหม ถ้าอยากรู้ห้ามพลาดคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ตรงนี้ ใครกดแล้วขอให้อาการคนท้องกวนใจหายไปให้หมดนะคะ แม่ท้องคงสงสัยว่าอาการเจ็บหน้าอกที่เป็นอยู่เกิดจากอะไร จะอันตรายไหม แล้วจะหายหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ไปดูกันค่ะ อาการเจ็บหน้าอกระหว่างตั้งครรภ์นั้น สร้างความอึดอัดและความรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวให้คนท้องเป็นอย่างมาก ในคนท้องบางรายอาจจะถึงขั้นต้องพบแพทย์เพื่อบรรเทาอาการนี้กันเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะมีอาการเจ็บแล้ว อาจจะทำให้หายใจได้ไม่สะดวกอีกด้วย เพราะสาเหตุของอาการเจ็บหน้าอกระหว่างตั้งครรภ์นั้นมีหลายสาเหตุด้วยกัน และในบางสาเหตุก็อาจเป็นสัญญาณอันตราย หรือเป็นสัญญาณของโรคต่างๆได้ ดังนั้นอาการของคนท้องเจ็บหน้าอกจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม ส่วนแม่ท้องที่กังวลว่าเวลาที่แม่ท้องหายใจไม่ออกจะทำให้ลูกขาดออกซิเจนไหม แอดบอกได้เลยค่ะว่าไม่ เพราะลูกในท้องได้รับออกซิเจนผ่านทางรกเท่านั้นค่ะ
Okay.
แล้วสาเหตุของอาการเจ็บหน้าอกมีอะไรบ้างล่ะ ข้อแรก กรดไหลย้อน ในระหว่างตั้งครรภ์ระดับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนจะเพิ่มสูงขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อหูรูดกระเพาะอาหารและหลอดอาหารคลายตัวลง ทำให้มีอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนได้ นอกจากนี้การทานอาหารที่มีไขมันมาก ก็อาจเป็นสาเหตุทำให้อาหารไม่ย่อย เกิดกรดไหลย้อนจนแสบร้อนกลางอกได้ค่ะ ข้อที่สอง อาหารไม่ย่อย อาการอาหารไม่ย่อยจะทำให้มีแก๊สอยู่ระหว่างช่องท้องและหน้าอก โดยอาการนี้อาจจะทำให้เกิดอาการเจ็บบริเวณหน้าอกได้เช่นกัน อาการอาหารไม่ย่อยเป็นเรื่องปกติที่แม่ท้องต้องเจอ แต่ข่าวร้ายก็คืออาการนี้จะแย่ลงในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ของการตั้งครรภ์เป็นต้นไป เนื่องจากฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงระหว่างตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม กระดูกซี่โครงขยาย ในระหว่างตั้งครรภ์กระดูกซี่โครงจะกว้างขึ้น เพื่อรองรับการขยายตัวของมดลูก ซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกมีความตึง และเมื่อทารกในครรภ์โตขึ้น มดลูกขยายใหญ่มากขึ้น จะเริ่มมีแรงกดดันต่อกระบังลมซี่โครงและกล้ามเนื้อ จะทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกด้านขวาและหายใจไม่สะดวกได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ ความเครียด ความเครียดสร้างผลกระทบต่อร่างกายได้หลายอย่าง นอกจากจะส่งผลกระทบต่อลูกในท้องแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อร่างกายของแม่ท้องได้อีกด้วย ดังนั้นความเครียดนี้ก็อาจจะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกได้เช่นกันค่ะ
Okay.
และข้อสุดท้ายข้อที่ห้า หน้าอกขยาย ในช่วงตั้งครรภ์หน้าอกของแม่ท้องจะขยายใหญ่ขึ้น เนื่องจากฮอร์โมนจากรกที่เริ่มก่อตัว และไปกระตุ้นเต้านมให้พร้อมที่จะเป็นคุณแม่ จึงทำให้คุณแม่เกิดอาการปวดหน้าอกและรู้สึกไม่สบายตัว แต่อาการเจ็บหน้าอกจากการขยายของหน้าอกนั้น จะส่งผลให้เกิดอาการปวดเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ อาการเจ็บหน้าอกในคนท้องนั้นอาจเกิดจากสาเหตุที่ร่างกายเปลี่ยนแปลงเพื่อรับมือกับน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นจากลูกในท้อง แต่อาการเจ็บหน้าอกระหว่างตั้งครรภ์ก็สามารถเกิดจากสาเหตุอันตรายได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นแม่ท้องไม่ควรจะวางใจหากอาการเจ็บหน้าอกเกิดขึ้น ควรปรึกษาคุณหมอเพื่อหาสาเหตุของอาการทันทีนะคะ แม่ท้องคนไหนมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกบ้าง แล้วคิดว่ามาจากสาเหตุอะไร คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะคะ ทุกความเจ็บปวดล้วนแลกมาด้วยความรัก อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลาง และกดปุ่มกระดิ่ง รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย
สนใจติดต่อโฆษณาตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ